วัสดีค่ะวันนี้นะคะเจนจะมาถอดขนตานะคะแล้วก็จะต่อเข้าไปใหม่นะคะวันนี้นะคะเจนจะต่อขนตาไซส์นะคะอันนี้จะเป็น mix size นะคะมีความยาวนะตั้งแต่7ถึง15นะคะ อันนี้จะเป็นนากาลากุนะคะเจนรู้สึกว่ามันใช้ดีมากเลยนะคะแล้วก็ปกติเจนจะใช้ mix นะคะ 0.15 C นะคะแต่วันนี้นะคะเจนใช้ mix 0.15D นะคะซึ่ง C กับ D เนี่ยนะคะมันต่างกันยังไงใช่ไหม C ก็จะเป็นความงอนปกตินะคะซึ่งจะใช้ได้กับคนทั่วไปนะคะทุกสัญชาติเลยนะคะแต่ว่าตัว D ค่ะ ตัว 0.15D เนี่ยก็จะมีความงอนมากกว่านะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะถัดจาก C นะคะความงอนมันก็จะงอนประมาณนี้นะคะ ความโค้งงอนของเขานะคะ งอนมาก ค่ะเจนจะถอดขนตาก่อนนะคะตอนนี้ แต่การถอดขนตาแนะนำว่า <laughs> ห้ามถอดเองเด็ดขาดนะเพราะว่าครีมที่ใช้ถอดอะค่ะมันแรงนะคะต้องระวังนิดแปะขนตาล่างไว้ก่อนนะคะกลัวว่ามันจะโดนตาเราเวลาเราหลับตาเนาะ โอเคค่ะตอนนี้ฉันก็แปะตาล่างไว้แล้วนะคะโอเคค่ะแปะไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะต่อไปเจนก็จะใช้แหนบตัวนี้นะคะแหนบตัวนี้นะคะตัวที่จะมีความโค้งจริงๆเราจะใช้แหนบตัวไหนก็ได้นะคะที่เราถนัดนะแต่เจนจะใช้ตัวนี้นะนี่นะคะตัวน้ำยาถอดนะ เจนจะใช้ตัว บัตรตัวนี้นะคะเป็น เขาเรียกอะไรนะ นี่นะคะ แปะครีมนะคะ แปะครีมถอดขนตานะคะไปที่โคนกาวนะคะโคนกาวที่เราต่อ ขนตาปลอมเข้าไปนะคะ ครีมถอดขนตานี่นะคะ เราห้าม ทาเกิน2นาทีนะ ถ้าเกิน2นาทีมันจะนานไปนะคะแล้วก็อาจจะแพ้ได้อาจจะระคายเคืองได้นะคะ ถ้าเกิน2นาทีก็อาจจะระคายเคืองได้นะคะ ไม่ให้โดนผิว แล้วก็อย่าให้เข้าตาด้วยนะ หลับตาข้างหนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ลืมตาข้างหนึ่ง ต่อไปนะคะให้เราใช้ตัวนี้นะคะใช้แหนบตัวนี้นะ ให้เราใช้แหนบตัวนี้ ค่อยๆดึง เนี่ยค่ะ มันก็จะหลุดออกมาง่ายมากนะคะ ค่อยๆดึงนะคะเพราะว่า บางทีอ่ะมันอาจจะยังหลุดไม่หมด มันอาจจะยังไม่หลุดนะคะมันอาจจะเจ็บนะคะ เดี๋ยวเจนจะต้องถอดออกก่อนแล้วก็ค่อยต่อเข้าไปใหม่อีกที อันนี้เจนต่อแบบเป็นช่อนะ เดี๋ยวเจนจะต่อแบบเป็นเส้นต่อเส้นนะคะ เป็นความงอนที่ดี เราต้องระวังมากๆเลยนะคะห้ามไม่เข้าตานะคะ เพราะถ้าเข้าตาเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็จะแสบจะเหลืออยู่2จุกนะคะเป็น2ช่อนะคะเหลืออยู่2ช่อ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาใช้แหนบนะคะดึงออกเนาะ
วิธีดึงอ่ะจริงๆเราต้องใช้2มือนะ เจนจะใช้ตัวแหนบอะค่ะเพราะว่าตอนนี้น้ำยามันได้ลงไปที่โคนกาวแล้วนะคะเจนก็จะใช้แหนบในการกดบี้ตรงโคนกาวนะคะ ตรงโคนกาวนะ มันให้กาวมันแบบ แตกตัวค่ะให้กาวแตกตัว บี้แล้วก็ค่อยๆดึงออก เพราะว่าตรง2จุกนี้นะคะกาวเยอะนะคะ เป็นเพราะว่าเราใช้กาวเยอะเกินไปนะคะในการต่อ มันก็จะค่อนข้าง ละลายช้านะคะ
โอเคค่ะ อันนี้เจนก็ได้ถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะข้างนี้แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งข้างนะคะก็คือข้างขวานะเดี๋ยวเจนขอไปถอดก่อนนะก็ใช้วิธีเดิมเลยนะคะ
ใช้ตัวครีมนะคะทาไปที่โคนนะคะ ตอนนี้จะไม่แปะสติกเกอร์ใต้ตาแล้วนะคะเพราะว่า เจนเคืองนะคะเจนเคือง จะพยายามไม่กระพริบตา บ่อยนะคะ
ทาไปที่โคนเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็รอสัก2นาทีไม่แนะนำให้ทำคนเดียวเนาะแต่ว่าเจนทำให้เพื่อนๆดูนะคะวิธีการต่ออาจจะทำได้นะคะแต่ว่าการถอดนะคะอาจจะต้องหาตัวช่วยนะคะให้แฟนหรือว่าให้เพื่อนให้พี่นะคะทำให้นะเราจะได้แบบสบายๆนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีใครทำให้จริงๆนะคะทำคนเดียวจริงๆก็แนะนำให้ทำเหมือนเจนนี่แหละแต่ก็ต้องระวังนะคะครีมถอดห้ามโดนตานะถ้าโดนก็ไม่เป็นไรค่ะก็รีบเช็ดแล้วก็รีบล้างออกนะคะขอไปถอดข้างนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อให้ดูนะคะก็ได้ถอดขนตาออกหมดแล้วนะคะตอนนี้แบบตาโล่งมากนะคะตอนนี้คือแบบหน้าโลนตาโลนค่ะเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนที่สำคัญเลยนะคะอันนี้จะเป็นกาวนะคะเป็นกาวที่ใช้สำหรับต่อเองนะคะเป็นขั้นตอนการต่อขนตาแล้วนะต้องเขย่ากาวก่อนนะ จะรู้สึกว่าไฟมันทำให้แบบหน้าเจนเห็นรอยดำชัดมากเลยนะ ก่อนอื่นเราก็จะหยดกาวไป1หยดก่อนนะคะ แล้วก็ อีก1หยดนะคะ ให้เราใช้หยดที่2นะคะ หยดแรกไม่ใช้นะคะ เนื่องจากว่าหยดแรกมันอาจจะ ยังกาวมันไม่ข้นนะคะ หยดที่2กาวจะข้นกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นขนตาที่เราใช้ต่อกันนะคะ 0.15 นะคะ D นะคะเจนจะเริ่มจาก หางตาก่อนนะคะ หางตาเจนจะใช้ความยาวที่ 11 นะคะ
อันนี้ก็จะ วางลงไปเลย จะต้องให้โคนขนตา มันแนบกับขนตาจริงนะคะ ลองเปลี่ยนท่าจับ
ขนตาเจนมันจะชี้มาด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้นเจนต้องการให้ตั้งตรงเพื่อที่เราจะได้ต่อขนตาง่ายๆนะคะ เจนก็จะดึงขนตาให้มันกลับมาตั้งตรง
แล้วก็จะใช้วิธี ใช้เทป ดึงจากหางตาเข้ามาตรงกลาง
นะคะ ต้องการให้มันตั้งมากๆแล้วก็ดึงขึ้นเยอะๆเลยนะคะ เราใช้แบบเส้นต่อเส้น วางไปแล้ว1เส้น
เส้นที่2มันงอนเกินไปนะคะ มันก็ต้องจับให้แบบ จับให้มันราบกับขนตาจริง เราใช้แปรงปัดด้วยเพราะว่า ทำไปแล้วบางทีขนตามันจับเป็นก้อนนะคะขนตามันติดกันนะ ไซส์9จะเยอะหน่อย ไซส์7จะเป็นไซส์ที่เล็กสุด เป็นไซส์ที่สั้นสุดนะคะ ปรับทิศทางมือเราใหม่ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเจนจะต่อไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจนก็ต่อได้แบบ ก็เยอะพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะ ยังไม่เต็มตาเท่าไหร่เพราะมันเป็นเส้นต่อเส้นด้วยไงคะมันก็เลยจะแบบต้องต่อแบบต้องใช้เวลานานนิดนึงอะค่ะ แล้วก็เจนอาจจะต่อเพิ่มเติมเข้าไประหว่างแต่ละวันอะเจนอาจจะเพิ่มเข้าไปตรงไหนที่แบบยังบางอยู่ไงคะเจนอาจจะเพิ่มเรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เจนทำได้แค่นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวต่ออีก เส้น2เส้นนะคะ ต่อให้ดูนะคะ
ต่อให้แบบให้เต็ม ถ้าเป็นช่อมันก็ค่อนข้างที่จะเต็มเร็วนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจนก็ได้ต่อขนตาเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองข้างแล้วนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หนามากนะคะ
โอเค ก็เนี่ยนะคะ มันก็จะดูแบบดูหนาขึ้น ดูตาไม่ลอย ตาไม่โล้นนะคะ
ประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะเจนได้เขียนขอบตาไปนะคะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าไม่เขียนก็จะเห็นเป็นเส้นๆชัดหน่อย แต่เจนแค่อยากจะให้ตรงโคนขนตาค่ะ มันดูแบบเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ จะได้ดูแบบยิ่งหนาขึ้นไปอีก ไซส์ D ก็จะงอนกว่าไซส์ C นะคะ ซึ่งไซส์ C อ่ะมันจะไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่เวลาทำเสร็จ แต่มันจะงอนนะงอนแต่มันจะไม่ค่อยแบบตั้งเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ เห็นชัดขึ้นนะคะ งอนงอนมากขึ้น ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ